สวัสดีครับ วันนี้เรามาถ่าย หนังสั้นเรื่องสืบครับผม ก็ พระเอกเราก็มา แล้วก็พระเอกเราก็มานะครับ พระเอกก็มา โอ้พระเอกมาเยอะวันนี้เอ้ยชิวๆรับบทตำรวจด้วยเหรอ โอ้โหไม่ธรรมดาเว้ย
นี่
เป็นนางเอกไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยนางเอก
นางเอกอ๋อ อ่ะแล้วลุงชัยไปไหนนี่ลุงชัยไปไหน
ชายตายแล้ว
ลุงชัยตายอยู่ข้างบน
ลุงชายตายอยู่ข้างบนห้องครับผม
ตอนนี้ก็ เรากำลังเตรียมช็อตที่จะเข้าฉากกันอยู่ ช่างแต่งหน้าก็แต่งเรามาดูนางเอกครับ เมื่อกี้วิ่งไล่จับโจรแล้วฉากบู๊ด้วย เอาลืมตาหน่อยแป๊บนึง ดูตาครับดูตา เหมือนคนไม่ได้นอนมา2 อาทิตย์นะ วันนี้รับบทอะไรลูกวันนี้
รับบทเป็นนางเอกค่ะตำรวจหญิง
นางเอกครับ โอ้ยบู๊มาก เมื่อเช้านี้บู๊หนักเลย เดี๋ยว หลายๆคนเขาจะบอกโอ้ทำไมน้องพีมเก่งจังเลยไปเรียนต่อสู้จากไหน เดี๋ยวรอดู มันแน่
อาจารย์
ฮะ
คิวใครตายก่อนบอยตายก่อน ใครตายก่อนกัน
บอยตายก่อน
ไอ้บอยตายแล้ว
นี่จะโดนฆาตกรรมนะฮะ เดี๋ยวคอยดูว่าจะตายยังไง
เห็นไอ้อะไรบอกว่าจะเอามันเป็นตำรวจอะไร
นี่เปลี่ยนแล้วนี่ เดี๋ยวค่อยเอาคนอื่น
อันนี้ยศอะไรครับ
สลับไป
120,000ตำรวจเอก
1,200,000
แสนเลยเหรอ
1,200,000
1,200,000ตำรวจเอก
วันนี้เรามีกุมารมาด้วยครับผม นี่กุมารกำลังเติมพลังอยู่ ตอนนี้กุมารชาร์จแบต สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ชื่ออะไรครับผม เต็มปากครับ เราต้องแกล้งครับ ตอนนี้ต้องแกล้ง แกล้งใครได้แกล้งก่อนนะ อร่อยไหม อันนี้กุมารก็กินอย่างนี้กันใช่ไหม
อร่อยครับ
เอาไม่ได้กินน้ำแดงเหรอ
ใช่ครับ กินแล้วครับ กุมารยุคสมัยใหม่ครับ
โอ้กุมารสมัยใหม่นะฮะ โอ้วันนี้คุณพ่อก็มา คุณแม่ก็มาด้วยนะฮะ ก็ ตอนนี้เราต้องหา location ที่มันดูน่ากลัว ดูเก่าๆ ดูบรรยากาศแบบ ฉากที่
แอบกินเหล้า คุณไปแอบกินยึดรถ
ฮะ เอาละ
นู่นพี่แมนดู
เฮ้ยทำอะไรอยู่รถ
แอบกินเหล้า
ฮะ ทำอะไรอยู่รถ
ไม่ยังดิเหล้าขาว
เหล้าขาว
ก็ฝากติดตามหนังสั้นเรื่องนี้ด้วยนะครับ เรื่องอะไรครับตั้มครับ
สืบครับตอนศพพูดได้
ศพพูดได้ ก็ไปดูว่าใครเป็นศพ ใครเป็นสืบ ใครเป็นพระเอก แล้วเดี๋ยวพาขึ้นไปดูพระเอกนะฮะ ตัวเด่นของเรื่องอยู่ข้างบน หนังเรื่องนี้มีตัวแสดงเยอะครับ แล้วก็เราวันนี้ถ่ายเป็นคิวที่2 รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ถ่ายประมาณ5คิวนะฮะ <laughs> คุณแม่เป็นลมแล้วก็ลมอีก เอ้ามันเรื่องเอ้าดับ คุณแม่รับบทอะไรครับเรื่องนี้
อ๋อเรื่องนี้ไม่รับค่ะ
ฮะ เอาที่ข่าวว่าคุณแม่เล่นเป็นแม่ชีไม่ใช่เหรอเรื่องนี้
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ <laughs> บวชเป็นพระค่ะ
ก็เป็นแม่ชีแล้วน้องพีมเขาวิ่งไปลุยโดนอะไรมาเต็มหน้าเลยทำไม ต้องแต่งหน้าแบบนี้ต้องแต่งหน้าแบบเหมือนคนง่วงนอนอย่างเงี้ย ช่าง
ค่ะ
เป็นไงมั่ง แต่งเหมือนคนง่วงนอนใช่ไหม
แต่เหมือนคนง่วงนอนค่ะ
เออ โหแต่งได้เหมือนมากเลยดูตานี่ยืดเหมือนคนง่วงนอนเลยนะ
ฝากติดตามดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นในฉากต่อไป
เออ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมต้องแต่งหน้าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวฝากดูในหนังสั้นด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันครับ
ทำหายใจด้วย
เป็นฉากที่พระเอกเราเล่นยากมากนะครับ บทอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เป็นแต่ตายยากเลยเนาะ
มันต้องมีสักกระตุก
แม่น้ำแดงนี่น้ำเหี่ยว
รับบทอะไรอันนี้รับบทอะไร
น้ำแดงบ้า
แล้วบทเป็นผี
เป็นผี โอ้
บ่ได้เงา
กลัวตาย กลัวตายจนเยี่ยวแตก
กลัวตายจนเยี่ยวแตก โอ้ อ่ะก็ฉากนี้เป็นฉากที่ โดนฆาตกรรมแล้วตำรวจจะรุดเข้าที่เกิดเหตุครับผม อ่ะเดี๋ยวไปติดตามชมหนังสั้นเรื่องนี้ด้วยนะครับเรื่องอะไรครับ
สืบค่ะ
สืบ
ตอน ศพพูดได้
ศพพูดได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปเจอกันครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็เราก็จะปิดกองแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ปิดกองเรียบร้อยแล้วครับผมวันนี้เราปิดกองแล้วนะครับ
อาจารย์
ฮะ
หนานวลบนมือยัง
ฮะ
พี่เมธผมยังไม่ได้เข้าฉากเลย5
เดี๋ยว
โมงเย็นแล้วเนี่ย
เฮ้ยเขาปิดกองแล้ว
ผมแต่งหน้า2 รอบแล้วเนี่ย ยังไม่เข้าฉากเลยเนี่ยยังไงเนี่ย
แล้วมาทำอะไรแล้วมาทำอะไร
ผมมานอนเล่นหรือเปล่าเนี่ย
เขาปิดกองแล้ว
ไม่เขาให้อันนี้ไงแต่งหน้าเพื่อไปวออย่างเดียว
เออ
เสียงวออย่างเดียว
ให้ผมลงมากินข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงเฉยๆใช่ไหม
อ้าวเราปิดกองแล้วใช่ไหมแยกกองครับสวัสดีครับ โอ้
อาจารย์ยังไม่ถ่ายเหมือนกัน
เอาเลย
บอกว่าแม่ไม้เอาสิก็ให้ค่าตัวเด้อบริทายนะมาเด้อบอกเด้อ
เอา เอากำนันก็ยังไม่ได้เข้าเลย
ถ้าให้มานอนนานอย่างนี้ค่าตัวต้องเพิ่มนะบวกเพิ่มนะ
โอ้ เอาแล้ว
ค่าตัวต้องบวกเพิ่มนะ
โอ้ยมาจากไม่ที่โตนเนี่ย โอเคครับ
โอ้ย
เขาผ่านกันไปเป็นสิบสิบฉากแล้วยังไม่ได้เข้าอยู่เนาะ
บอกขาจะเศร้าบ่
เออโอ้ย
เศร้าก็มู่บ่นี่
ตอนนี้ซุปตาเรากำลังแต่งหน้าอยู่นะครับ
ตาหันหน้าหากล้องหน่อยครับ
เฮ้ย แต่งหน้าอะไรวันนี้แต่งหน้าศพ เพราะว่าเล่นเป็นศพนะครับผม
ต้องไปให้หมอพรทิพย์แต่งให้
ตอนนี้ก็
ว่า
ขอบคุณหมอพรทิพย์ด้วยนะฮะ
หมอพรทิพย์กับพาเลยแล้ว
รู้สึกยังไงครับ ได้นั่งแต่งหน้าจักรจีไหม
บุตรกเตีย รู้สึกว่าบททุกชายที่เล่นน่ะ
เออไม่เคยได้เป็นดีๆสักครั้ง
บ่เป็นคนดีแต่คนน่ะ
<laughs> ไม่ตายก็เป็นผี
เป็นแต่สิ่งมหัศจรรย์ใช่ไหม
เออ แล้วก็
บ่เป็นศพก็เป็นผีอ่ะ
วันนี้ นางเอกเราเหนื่อยมาก เป็นไงมั่ง บูล้างผลาญเลยวันนี้ เอ๊ะวิ่งมา3 กิโลแล้วทำไมยังตายืดอยู่เลย สงสัยคุณแม่ให้กินน้ำท่อมหรือเปล่าเนี่ย ตาเยอะ วันนี้กุมารเราแต่งหน้าตั้งแต่6 โมงเช้าตอนนี้จะ5 โมงเย็นแล้วยังไม่ได้เข้าฉากเลยนะ
รอบที่ 4แล้วครับ
รอบที่4แล้ว
ติดช่างจะหมด
เติมแล้วเติมอีกโอ้ย หน้าจนมันแล้วนะครับผม
น่าจะมันแล้วครับ
นี่ก็เดี๋ยวสักครู่นะฮะฉากนี้ก็มาแล้วครับ อย่าว่าแต่นี่เลยดูพระเอกเราก็ยังไม่ได้เข้า <laughs> เอ๊ะแต่งตัวรอตั้งแต่กี่โมง
ผมตื่นตั้งแต่ตี 5
แล้วทำอะไรอยู่
อันนี้บ่าย 3:30แล้วยังไม่ได้เข้ายังไม่เข้าฉากเลย เนี่ยเห็นไหมตั้งแต่งหน้าให้
หลุดหมดแล้ว
ดูดิรองพื้นหลุดหมดแล้วเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้เข้าฉากแค่กระฉากเลยนะ
อย่าว่าแต่ตัวเองนู่นกำนันนกนอนอยู่
อาจารย์นัดกี่โมงนะ อาจารย์นัด6 โมงครับผมตอนนี้บ่าย 2ยังไม่ได้ถ่ายเลย
ยังไม่ได้ถ่ายเลยแล้วมานอนทำอะไรเนี่ย
มันฮ้อนครับแก่ผ่าร้อนแล้วพ่อ
โธ่คนที่เขาไม่ได้นัดเลยนี่เข้าไปแล้ว3 ฉาก
3 ฉากแล้วค่ะ
3 ฉากแล้ว
อันนี้ผมเลยนัดให้เขา3 ฉาก
คนไม่ได้นัดเข้า3 ฉากคนนัดนอนแล้วนอนอีกนะ
ครับผมประจำครับผม
ดูดกาแฟจนเหลือแต่กระป๋องเลยนะฮะ
แต่ว่าห้ามกินวันละ2 ขวดครับผม แต่3 ขวดขึ้นคนละยี่ห้อ
3 แก้วแล้ว
3 แก้ว ล้อข่าวสากครับพี่น้อง
แล้วหายไปไหนกันหมดหลับกันหมดแล้วนะครับตอนนี้ สลบสลายกันหมดครับตอนนี้รอฉาก ต่อไปที่กำลังจะมานะครับ ก็กุมารทองเราก็พร้อมแล้ว นางเอกเราก็พร้อมแล้วนะฮะ ตอนนี้นางเอกเรากินลาบเลือดเมื่อกี้นะฮะสียังติดอยู่เลย
ปากแดงแสงเบาๆลงหลับตา ไม่จิ้มตาลงหรอก
ไม่ต้องกลัวจิ้มตาเดี๋ยว ถ้านิ้วติดอยู่เดี๋ยวแกะให้ไม่เป็นไร เป็นครั้งแรกของลุงชายนะลุงชายไม่เคยแต่งหน้าเลย อันนี้ได้แต่งหน้า
ครับผมเพิ่งเคยโดนแป้ง
โอ้ยน้ำก็ไม่อาบ <laughs> ก็
เนี่ยไอ้มองบนเนี่ย
จิ้มตา
บอกให้มองบนแกก็อย่างนี้
ฝากหนังในตั้มเรื่องอะไรเนี่ย
ฝากด้วยนะครับ หนังสืบตอน ศพพูดได้
เกือบจำไม่ได้
ตอนศพพูดได้นะครับ มาเบิงบาศพเขาจะเป็นผู้ใดนะฮะ
โอ้
ศพเอาได้
ศพบอกได้ ก็เร็วๆนี้ครับน่าจะประมาณปลายเดือนได้ชมกัน ขอเวลาตัดประมาณ15 วันครับเพราะมันตัดยากนะเพราะลุงชายขนาดตายยังลุกมาบอกผมตายเหมือนหรือยัง <laughs> คนน่าอะไรวะ
แกบอกว่าแกไม่จำเป็นต้องแต่งหน้า เพราะว่าปกติแกก็
เหมือน ขนาดตายแล้วยังมีการพลิกตัวอีกแล้วหันมาถามเราเหมือนหรือยังครับ โอ้
อันนี้เหมือน
เหมือนแล้วใช่ไหม โอ้แม่คั่วพริกไล่แล้ว โอ้คั่วลาบ นี่
อย่างเดียวเขาตาม
<laughs> อ่ะก็ เดี๋ยว <laughs> ฝากติดตามด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ครับ เดี๋ยว
แม่ว่างยา
นั่น ผู้ใดว่าอาบน้ำ
แม่ว่างยาลูกค้าแล้วเด้อ
โอ้ย อืม <laughs> ไม่ไหวแล้ว โอ้ย
ลึกลึกลึกแล้ว
อ่ะก็ ฝากติดตาม สืบนะครับ ตอนศพพูดได้แล้วหรือว่าตอนต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ หนังสั้นมันจะเป็นตอนไปเรื่อยๆตอนนี้คือศพพูดได้ ตอนต่อไปอาจจะเป็น ไม่รู้จะเป็นตอนไหนเดี๋ยวฝากติดตามด้วยเร็วๆนี้ครับผม เข้มข้น ปันปลาร้าสูตร <laughs> เจอกันใหม่ครับ ขอทุกท่านมีความสุขครับ สวัสดีครับ